ดูสิเนี่ยนั่งเล่นกันเขาเรียกมัน
สวัสดีครับวันนี้ besttimes YouTube นะครับ
หูแดง
เรามาคัดพ่อแม่พันธุ์ไปอีก 10 ชุดนะครับ
ยิ้มทำยิ้ม ไหนแล้วขมิ้นไปไหนวะเนี่ย
ที่ AD Farm นะครับกุ้งก้ามกรามแดงสุพรรณที่เดิมครับอู่ยา
ตัวผู้ป่ะตัวเมีย สองระยะตัวเมีย
ตอนนี้
เฮ้ยอันนี้
ที่เราเลี้ยงเกิดติดโรคแล้วนะครับ เป็นโรคบ่องอกครับ
เร็วอันนี้ค่ะ
<laughs> ตอนนี้กลับมาเอาอีก10คู่ครับคราวนั้นเอาไปก็เท่าไหร่วะ
เอาที่แล้วไปมีตัวผู้
ชุด
เอาเล็กงานนึงอ่ะ มีอันนี้เก็บไว้
โอ้ยังใหญ่
ตัวอะไรตัวผู้
วันนี้เราสั่งไว้10คู่นะครับ นี่กำลัง จัด
แสดงเร็ว
เคลื่อนขนย้ายนะครับ โอ้โห
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวเมียนะตัวเมีย
อันเยอะ
ตักน้ำเลยเหรอ นี่ตัวผู้
น้ำไม่น้อยรับน้ำไม่เยอะ
พี่รถเดินไล่แสดงเร็ว
มาแล้ว
น้อยอยู่ในมุ้งน้อยใหญ่
ยังใหญ่ครับ
อันนี้เมีย
อ่ะเมีย
หลังจากที่เรามาเอาชุดแรกนะครับ ที่ตอนที่2ที่3ที่เรามาคัดกุ้งไปนะครับ ตอนนี้ท้องแล้วครับ นี่เราเลยมาเอาเพิ่มอีกครับ เป็นโรคบ่องอกครับ เพิ่มอีก10แม่นะครับ ผมตอนนี้
นั้นตัวเมียเหรอ
ตัวเมีย
ฮะ
อันนี้ตัวอะไรนะ
ตัวเมียเฮ้ยตัวผู้ตัวผู้
ตัวเมีย
ตกใจตัวเมีย
กล้ามแดงๆ
เราตักมา
โอ้ยโอ้ย
ตัวอะไร
อุ้ย เป็นอะไร
สนใจมาก็มาได้นะครับ ดูที่ เคฟิตตอนที่1ได้ครับ ผมลง เบอร์โทรของฟาร์มไว้แล้วครับ มีทั้งเบอร์โทรมีทั้งไลน์นะครับ
ใหญ่
นี่ใส่พ่อแม่พันธุ์ สีสวยครับ ดูเลยครับ
นั่นเป็นห้องน้ำเก่าอยู่แล้ว
พ่อแม่พันธุ์สวยมากครับ ของฟาร์มนี้ครับ สีดูเข้ม สวยมาก
นี่แหละตัวผู้
ไซส์เนี้ย7 เดือนนะครับ 6-7 เดือน
ไปแล้วอย่าลืมไป
ตัวเล็ก โอ้โหนี่จมูกแดงเลย
เบสเนี่ยแล้วเราทำโครงแบบนี้แล้วเราก็สั่งผ้าใบแบบลมมันอะ
แม่เดินเล่นอย่างนี้นี่
อ่า
มันคนละแบบกันนะ
แม่เอาเข้าไปให้ เนี่ย ตั้งบันได นี่แบบนี้แหละแบบนี้แหละ
แล้วตกลงมันชอบกินแบบไหน
อะไรอะ
นอนสไลด์แบบเนี้ยกับแบบที่เจ๋
ได้หมด
เอาไปจากป๊อกเปียดอะ
ได้หมดครับ ได้หมดเลย ไม่กินได้หมด
เจ๋จะบอกว่าเจ๋เอาไปใส่กระมังไว้ตรงเนี้ยมันโดนแดดใช่ป่ะมันงามมันเขียวสวย
จะใส่ในอ่านั้น เอาไปอะไรไม่ได้ ผมพูด
ไซส์ใหญ่มากเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เป็นตัวผู้ครับ10ตัว
ตามออกไปตามออกมาเนี่ยเป็นแม่เหรอ ตามออกไปตามออกมาจะเอาเป็นแม่เหรอ
ไม่บอกราคานะครับ อยากรู้ราคาโทรถามที่ฟาร์มได้เลยนะครับ
หารสอง
เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ที่ฟาร์มให้นะครับผม
ย่างละครึ่งพี่ใช่ปะเจ๊ย่างละครึ่งโล
หรือถ้าอยากดูก็ไปดูตรงกุ้งเครฟิชตอนที่ 1 ได้ครับ
อ๋อโลครึ่ง
ตอนที่1จะมีเบอร์โทรแล้วก็ไลน์
อ๋อ
ให้ไปไง แต่ของเขา
จ้า
อันนี้ฝั่งนี้ตัวเมียครับ10ตัว ตอนนี้เราทั้งกุ้งทั้งตะกร้านะครับ ขอดูตะกร้านะครับ ตะกร้า2โหล อาหาร เรียกว่ามาฟาร์มนี้นะครับ ก็คือเลี้ยงได้เลย ลงกลับไปกลับบ้านไปก็เลี้ยงได้เลย มีอาหารมีตะกร้า คือที่บ้านเตรียมบ่อไว้อย่างเดียวครับ แล้วก็มาเอาที่นี่ครับ พวกที่ท่
เออก็มี
อโลบ อาหารครบอย่างครับ อุปกรณ์ครบหมด ออกซิเจนก็มีขายหมดอ่ะ คือคุณมีบ่ออย่างเดียวแล้วมาที่ฟาร์มนี้ก็จบเลยครับ AD ฟาร์มกุ้งก้ามกรามแดงสุพรรณครับ
กระดาษหรือเปล่ากระดาษปากกาหรือเปล่า
เบอร์โทรไลน์ก็อยู่ที่ตอนที่1นะครับ ผมลงไว้หมดแล้วนะครับ นี่ก็อุปกรณ์
ไม่อีก
เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลงเบอร์โทรเบอร์อะไรไว้ให้อีก
สวยมากเลยอะใส่
เอาถุงไว้ใส่
อาหาร
สะอาดมากเลยอะ
กุ้งสะอาดครับ ฟาร์มสะอาด น้ำใสกิ๊ก
แม่ทำไป
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเอากุ้งนะครับ วันนี้แล้วก็มีลูกค้ามาด้วยนะครับ ลูกค้าฟาร์มมาเพียบเลยนะครับ มาจาก YouTube เนี่ยนะครับผม ยังไงก็มาคัดได้นะครับ กุ้งจะสะอาดมากนะครับ ดูสังเกตดูท้องได้ครับ
ลูกค้าหลายคนที่ถามว่ามา
เปิดดูท้อง
ถึงมันเป็น
ขาวจั๊วเลยครับ
เก๋เรา
ไม่สกปรกครับ น้ำสะอาด
นี่ตัวผู้ก่อนครับ
มีลูกค้าก็ดูวันนี้มา3เจ้านะครับ รวมกับเราของเราก็เอา10คู่แล้ว แล้วมี ลูกค้าที่ จองไว้อีก1,000นะครับ เป็นจองไซส์นิ้วอีก1,000ตัว นี่เขาก็กำลังมาเอาของของเขานะครับผม มาอุดหนุนได้นะครับ AD Farm กุ้งก้ามกามแดงสุพรรณนะครับผมก่อนถึงอูยานะครับผมถ้ามาจากนครปฐมก่อนถึงอูยาก็ ไฟแดงนะครับก่อนถึงไฟแดงจะมียูเทิร์นแล้วก็ยูเทิร์นกลับมาอีกประมาณ100 เมตรนะครับก็ถึงแล้วครับ เดี๋ยวผมจะลงเป็น Google Map ไว้ให้นะครับในคลิปนี้นะครับผม นี่เราเอามาแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูพ่อพันธุ์นะครับพ่อพันธุ์จะเป็นสี บลูครับสวยมาก นี่ครับสีพ่อพันธุ์นะครับ พ่อแม่พันธุ์สีฟ้าสีน้ำเงินชัดมากเลย สีบลูชัดมากเลยครับ หายากครับ ดูครับ ดูสีครับ อย่างสวยครับ ก้ามแดงพ่อแม่พันธุ์นี่อย่างสวยครับ สวยมากครับ ตัวนี้สวยมากแล้วก็มีตัวนึงตัวนู้น อย่างใหญ่ครับสวย ครับผมยังไงก็มาอุดหนุนก็ได้นะครับ AD Farm กุ้งก้ามกรามแดงสุพรรณนะครับ ราคาถูกสุดแล้วครับในประเทศไทยเนี่ยครับ สวัสดีครับ besttimes YouTube ครับ